ครับ สวัสดีครับ พวกเราทีม Smart Glove for Sign Language Translation หรือถุงมืออัจฉริยะแปลภาษามือนะครับ เนื่องจากในปี 2019 เนี่ยครับ ทาง WHO ได้มีการปล่อย World Report on Hearing Loss นะครับ ที่มีการเก็บจำนวนของผู้ที่มีความบกพร่องทางการได้ยินในปี 2019 นะครับ นอกจากนี้ยังมีการ predict ว่าในอนาคตในปี 2050 เนี่ยจะมีจำนวนเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ทุกภูมิภาคทั่วโลกครับ ทั้งนี้นะครับก็เป็นปัจจัยที่มีมากมายแล้วก็รอบตัวนะครับ ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในครับ ในส่วนของภายนอกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการทานอาหาร การทานยา การสูบบุหรี่นะครับ ในเรื่องของภายในเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของพันธุกรรมนะครับที่มีมาตั้งแต่กำเนิดครับ ครับ ซึ่งquantity นะครับตรงนี้นะครับก็จะต้องตามมาด้วย quality ของ education นะครับ ซึ่งจะไปตรงกับ Sustainable Development Goal ในข้อที่ 4 นะครับ ซึ่งว่าด้วยคุณภาพของการศึกษาครับ ตรงนี้เนี่ยทาง WHO ก็ยังได้มีการปล่อย Health Framework ออกมานะครับที่กล่าวถึงการเข้าถึงภาษามือนะครับ การเข้าถึงเทคโนโลยี แล้วก็การพัฒนาการสื่อสารครับผม ทางเราเนี่ยก็ได้ไปศึกษามานะครับว่าในปัจจุบันมีเทคโนโลยีอะไรบ้างนะครับ เราพบว่ามีบทเรียนออนไลน์นะครับ แล้วก็มีการประมวลผลภาพนะครับ ซึ่งทั้งสองอย่างมีdefect ที่ไม่เหมือนกันครับ ในเรื่องบทเรียนออนไลน์นะครับจะมีปัญหาในส่วนของจำนวนของผู้เรียนนะครับที่มีสูงกว่าจำนวนของผู้สอนนะครับทำให้การประเมินผลนะครับจะทำได้ล่าช้านะครับ เนื่องจากจะต้องมีการประเมินผลเป็นรายบุคคลนะครับ เพื่อคุณภาพของการศึกษาที่สูงสุดครับ ในเรื่องของการประมวลผลภาพนะครับจะมีdefect ในเรื่องของ privacy นะครับในการที่จะต้องใช้กล้องเนี่ยเพื่อจับภาพนำรูปนะครับมาประมวลผลภาพนะครับ แล้วก็เรื่องของแสงที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาครับทำให้การใช้งานเนี่ยอาจจะต้องมีการ set up เป็น light room นะครับทำให้ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ครับผม ครับต่อมานะครับเราจึงได้คิด method หนึ่งขึ้นมาครับเพื่อจะช่วยเป็น choice หนึ่งในการที่แปลภาษามือครับผมก็คือ Smart Glove นั่นเองครับซึ่งจะทำงานทั้งหมด 3 โหมดด้วยกันนะครับในโหมดที่ 1 คือโหมดการเรียนครับจะทำงานอยู่บน Web Based Application นะครับก็จะทำให้มีแบบฝึกหัดที่ใช้หน้าจอ detect gesture นะครับถ้าเกิดว่าตรงเนี่ยก็จะมีเครื่องเนี่ยจะมีลำโพงอยู่บนตัวเครื่องนะครับจะแปลภาษามือเป็นภาษาเสียงนะครับ ในส่วนของโหมดการสื่อสารนะครับก็จะมีการนำถุงมือเนี่ยนะครับไปแสดง gesture นะครับเมื่อ gesture ตรงกับท่าที่เก็บไว้เบื้องต้นแล้วนะครับก็จะทำการแปลเป็นเสียงครับผมในโหมดที่3นะครับในโหมดเพิ่มฐานคำศัพท์ครับก็จะเป็นการแสดง gesture นะครับจากนั้นกด save ท่าทางแล้วก็ map กับเสียงนะครับจากนั้นก็จะนำไปใช้ในโหมดที่ 2 คือโหมดการสื่อสารครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง prototype ที่เราได้พัฒนาขึ้นนะครับก็จะเห็นได้ว่ามี ซอฟต์แวร์ของเราเนี่ยสามารถ detect gesture แล้วก็สามารถ map เบื้องต้นเป็นตัวอักษรใน ASL หรือว่า American Sign Language ได้แล้วนะครับ ครับต่อมานะครับอันนี้เป็นการทดลองว่าเราใส่แล้วก็ทำท่าทาง gesture ครับ
ครับกลุ่มเป้าหมายที่เราสนใจเนี่ยครับมีหลักๆ2กลุ่มก็คือ 1 ก็คือเด็กผู้พิการครับ2ก็คือผู้ปกครองครับโดยเด็กผู้พิการเนี่ยครับเราสนใจไปที่เด็กอายุตั้งแต่ 2-5 ขวบครับโดยเด็กผู้พิการเนี่ยจะใช้อุปกรณ์ของเราในการเรียนภาษามือครับแต่ว่าเราต้องการให้เด็กผู้พิการคนนี้เนี่ยครับเรียนไปพร้อมกับผู้ปกครองของเขาด้วยครับเราก็เลยให้ กลุ่มเป้าหมายที่2ของเราเนี่ยเป็นผู้ปกครองครับ ผมเนี่ยครับได้ไปสัมภาษณ์คุณแม่ของผมครับที่เป็นครูผู้สอนผู้พิการทางการได้ยินครับโดยมีคำถามหลักๆ2คำถามเนี่ยครับ ก็คือคำถามแรกก็คือ อายุเท่าไหร่ครับถึงจะได้เข้าโรงเรียน คำตอบก็คืออายุตั้งแต่5ขวบขึ้นไปโดยที่สามารถเข้าห้องน้ำได้กินข้าวได้ครับคำถามที่2ก็คือ ปัญหาระหว่างเด็กผู้พิการกับครอบครัวของเขาครับก็คือผู้ปกครองเขาเนี่ยไม่สามารถคุยกับลูกได้เนื่องจากผู้ปกครองเนี่ยเขาไม่รู้ภาษามือครับเขารู้แต่ภาษาพื้นฐานครับ ครับลองคิดภาพตามผมนะครับถ้าเกิดว่าเด็กผู้พิการคนนี้เนี่ยครับ กับผู้ปกครองของเขาเนี่ยครับใช้อุปกรณ์ของเราเนี่ยครับ เรียนภาษามือทุกวันตั้งแต่เด็กยันโตครับ ความสัมพันธ์ของพวกเขาอะครับก็คงจะดีขึ้นมากเลยครับ ครับภาพนี้ครับเป็นภาพที่ผมอยากให้เกิดขึ้นครับก็คือผู้ปกครองกับเด็กเนี่ยเรียนไปพร้อมกันใช่ไหมครับพอเด็กทำท่าทางผิดเนี่ยครับพ่อแม่เนี่ยก็พยายามจัดท่าทางมือของลูกให้ถูกต้อง แล้วก็ <coughs> คอยสอนลูกครับ ก็ สุดท้ายแล้วเนี่ยครับก็ ขอฝากทีมพวกเราทีม Smart Globe ครับพร้อมกับแฮชแท็กรากฐานภาษามือเริ่มต้นที่บ้านครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวยืนตรงกลางเลยค่ะ เข้าตรงกลางถามตอบจากท่านคณะกรรมการเลยค่ะ เชิญค่ะ ท่านคณะกรรมการค่ะ
ก็ ก่อนอื่นก็ขอบคุณทางทีม Smart Globe ด้วยนะครับ ก็เป็นไอเดียที่ดีนะครับ ทีนี้ผม มีคำถามนิดนึงฮะ คือเข้าใจว่าเรื่องของตัวระบบเองเนี่ยต้องมีตัว Globe ตัวนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็ต้องมีจอ display มันเป็นไปได้ไหมฮะว่าเราจะใช้อย่างเช่นโทรศัพท์มือถือเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของตัวระบบนี้ เพราะว่า ถ้าจอ display เองเนี่ยอาจจะ ไม่ practical เท่าไหร่ในการที่เราจะนำไปด้วยนะครับ ทีนี้
ครับตัวแอปพลิเคชันรันบน Web Based Application ครับเพราะฉะนั้นสามารถรันได้ทุกแพลตฟอร์มเลยครับ
อ๋อโอเคครับ ก็คือสามารถใช้กับ mobile ได้ด้วย
ใช่ครับ
ครับ อันที่สอง ถ้าเรา แบบเรียนแบบไหนฮะ Sign language แบบไหนที่ จำเป็นหรือ เป็นชุดแรกที่เด็กจะต้องเรียนฮะ
ครับก็ ถ้า ผมที่คิดไว้นะครับแบบเรียนแรกๆเพราะว่าที่เราสนใจอายุเนี่ย2-5ขวบใช่ไหมครับสิ่งที่อยากให้เขาเรียนเนี่ยก็อยาก ให้เขาเรียนพวกภาษาพื้นฐานก่อนเหมือนกันครับแต่ว่าเป็นภาษาพื้นฐานที่ระดับเพิ่มขึ้นมาครับอย่างตอนแรกเขาอาจจะพูดได้แค่ทำภาษามือได้แค่หิวข้าวเข้าห้องน้ำใช่ไหมครับอาจจะเพิ่มเป็น ลึกขึ้นไปอะครับอย่างเช่นสวัสดีขอบคุณแล้วก็ วันนี้ไปเรียนมามีความสุขอารมณ์เนี้ยครับ
โอเคครับครับขอบคุณครับ
เชิญท่านต่อไปได้เลยค่ะ
โอเคครับ ก็ชอบนะครับ ในการนำเสนอฮะ ก็มีถุงมืออยู่ แล้วจริงๆท่าน demo ให้ดูด้วย จะสร้างเรียกว่าจะสร้างความประทับใจ ให้อย่างมากเลยครับทีนี้คำถามคือว่า ตอนที่เราเน้นการใช้สอนหรือว่าเน้นการพูดคุยจริงๆนะฮะในเป้าหมายของการสร้างถุงมือเนี่ยครับ เพราะเห็นเน้น learning มากกว่าที่จะเอาไปใช้สนทนาอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ครับก็ความจริงเป้าหมายของเราตั้งแต่แรกเนี่ยครับก็คือ ใช้เพื่อพัฒนาเป็นการสื่อสารครับแต่ว่าเราพอเริ่มมาทำไปเรื่อยๆเนี่ยครับเราเกิดเห็นช่องโหว่ครับระหว่างอายุ 2-5 ขวบครับเพราะว่าเด็กเนี่ยจะเข้าโรงเรียนตอน 5 ขวบใช่ไหมครับก็เลยมีช่องโหว่ระหว่างอายุ 2-5 ขวบตอนที่เขาอยู่กับพ่อแม่เนี่ยครับเขาควรจะได้เรียนภาษามือไปด้วยครับเราก็เลยอยากโฟกัสให้อุปกรณ์ของเราเนี่ย ไป ใช้เป็นสื่อการสอนด้วยครับแต่ว่าอย่างในสไลด์เนี่ยครับจะเห็นได้ว่ามันมี 3 โหมดเลยครับก็คือมีโหมดการเรียนมีโหมดสื่อสารด้วยครับก็คือถ้าเกิดว่าเราพัฒนาไปจนถึงสื่อการเรียนเนี่ยมันโอเคแล้วเนี่ยครับเราอาจจะพัฒนาให้สิ่งนี้เนี่ยสามารถใช้เป็นสื่อกลางในการสื่อสารแบบครบวงจรได้ก็จะดีมากเลยครับ
หมายความว่าถ้าเรียนจนเป็นแล้วเรายังจำเป็นต้องใช้ถุงมืออยู่หรือไม่ฮะหรือว่า ก็ไม่ต้องแล้วอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ครับได้ทั้งใช้แล้วก็ไม่ใช้เลยครับถ้าในเคสที่เราต้องการที่จะเรียนรู้เพิ่มครับเราสามารถเพิ่มฐานคำศัพท์ได้ครับแล้วก็สามารถสอนบุตรหลานได้ครับ ครับ แต่ในเคสที่ถ้าเรียนจนสื่อสารจนคล่องแล้วก็สามารถสื่อสารได้เองได้เลยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เชิญท่านต่อไปอีกหนึ่งคำถามสุดท้ายค่ะ
สวัสดีครับ ฮัลโหลครับ คือชอบ presentation มากเลยครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ทีนี้หน้าตาของตัว final product ที่คิดไว้อะจะเป็นยังไง แล้วก็วิธีการที่ถ้าเราจะเอาไปส่งต่อให้เกิดการใช้งานจริงอย่างเงี้ย คิดว่าจะ activate ให้คนมา ใช้หรือสถาบันการศึกษาใช้ได้อย่างไรครับ
ครับถ้าในขั้นที่พัฒนาต่อนะครับก็เราจะมีระบบประมวลผลที่โยกไปเป็นระบบบนคลาวด์แทนครับทำให้สามารถลดฮาร์ดแวร์ที่จะมาอยู่บนตัวคนได้ครับดังนั้นอุปกรณ์ก็จะเหลือแค่การส่งข้อมูลขึ้นไปบนคลาวด์แล้วก็มีการประมวลผลเพื่อแปลภาษาด้านล่างครับแปลภาษาบนคลาวด์นะครับจากนั้นก็ส่ง result ออกมานะครับแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยจะทำการออกเป็นเสียงได้ครับ แล้วก็จะมีการดีไซน์ให้เคสมัน handle ได้มากกว่านี้ครับดี
ครับและการเข้าถึงมือของลูกค้าใช่ไหมครับก็ของเราเนี่ยเป็น 2-5 ขวบใช่ไหมครับก็ ความจริงเนี่ยเราอยากจะเอาอันเนี้ยเนี่ยไปส่งให้กับโรงเรียนด้วยครับส่งไปให้กับโรงเรียนเพื่อที่จะได้เป็นฟรีอะครับเหมือนชุดทดลองส่งไปให้โรงเรียนเพื่อที่จะเวลาที่ผู้ปกครองเนี่ยเข้าลูกไปโรงเรียนใช่ไหมครับ แบบวันประถมนิเทศเนี่ยครับเขาอาจจะ ได้ใช้อุปกรณ์ของเราเนี่ยเป็นได้เห็นการใช้อุปกรณ์ของเราแล้วก็ได้ใช้ด้วยอะครับ แล้วก็อาจจะเก็บไปคิดแล้วก็ไปซื้อในวันหลังครับ
หมดเวลานะคะ เหลือเวลาแค่ประมาณ 10 กว่านาที จะถามเพิ่มไหมคะ ได้นิดนึงค่ะ
ครับ Sign Language นี่มันที่เราทำนี่เป็นแค่ถุงมือ ทีนี้ภาษา สำหรับผู้พิการนะครับเขามีมากกว่านี้ ทีนี้เรากะว่าเราจะพัฒนาต่อยังไงครับ
ครับถ้าในการพัฒนาต่อก็สามารถเพิ่มท่าทุกท่าเข้าไปใน โหมดเพิ่มฐานคำศัพท์ได้เลยครับ แล้วก็ save ใช้ต่อได้เลยครับ
ค่ะขออนุญาตหมดเวลาค่ะ ขอเสียงปรบมือนะคะให้กับทีมที่ 1 กับ ID16 ค่ะถุงมืออัจฉริยะแปลภาษามือนั่นเองจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือค่ะ